จิตใจที่ดีมีจิตใจที่แจ่มใส ปราศจาก
เอาปีนมาเลยปีนมาแล้วมาลงสไลเดอร์ โอ้เก่งจังเลย มาเร็วดิเร็วขึ้นมาเลย เร็วเร็ว <laughs> ทำไมคานมาเลยล่ะ มาลงมา ลงมาเลยเร็ว โมเดลลงมาเร็ว เย้ <laughs> มาขับรถอีกแล้วครับ <laughs> ได้ใครใครอยากนี้เป็นสปริงอะโยกได้ไหม <laughs> โอ้ตอนนี้จะขับรถขับรถสปอร์ตไปเที่ยวไหนครับ น้องโมเดลจะขับรถสปอร์ตไปเที่ยวไหนครับ ไปเที่ยวคาเฟ่อีกแล้วโอ้ไปจากคาเฟ่ครับ นี่เดินทางมาจับฉลากแล้วครับ ว้า เออ ทำไมถือกันนะ โอ้ ตอนนี้น้องโมเดลเข้าแถวรับไอติมครับ
อ่าตอนนี้โมเดลเดี๋ยวจะจับของเออหอบของ
ได้เลยนะ
ได้กล่อง
ของขวัญได้กล่อง <laughs> ไม่ใช่ลูก
มันมีข้างในอีกชั้นหนึ่งลูก
เขาห่อมา <laughs> จากของขวัญได้กล่อง <laughs> โอ้ยกูเอ้ยอ๋อของขวัญปีแรกไงจับฉลากปีแรก
อ่าใช่ปีแรก
จากโรงเรียน ดีใจเต็มที่เลยเนาะ
ตกใจหมดเลย
อะไรนะที่กระดาษของขวัญออกปุ๊บได้ของขวัญเป็นกล่อง
ได้กล่อง
<laughs> อืม
อ้าว
เอาข้างในคืออะไร
แกะไม่ได้แล้วพ่อ ใจเย็นๆนะคะทุกคนมาลุ้นกับโมเดลจะได้อะไรในกล่องนี้ ตอนแรกโมเดลบอกว่า
คิดว่า
ได้กล่อง
เอาเร็วๆ
คิดว่าได้กล่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวคิดว่าได้กล่อง
ทำทำได้ไรว้ายตุ๊กตาพี่หมี
ว้า วตุ๊กตาหมี แทนแท
เย
น
้